สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่แหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล บ้านท่าแยกตำบลหนองบอนอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของแหล่งเรียนรู้ครับ
ผมก็ได้คิดริเริ่ม
ครับ
ก็คือคิด ริเริ่มแล้วก็ปลูกเองกินเอง
อ๋อ
ใช้เอง
ครับ
โดยยึดหลัก เศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียง
ขั้นพื้นฐาน
อ๋อครับ ก็ที่มาทำที่นี่เนาะ
ครับ
ที่นี่ก็ทำหลากหลายสไตล์หลากหลายรูปแบบโคกหนองนาโมเดลที่นี่เป็นรูปแบบไหนครับ
ครับผม ตรงนี้จะเน้นเป็นแหล่งอาหาร
เป็นแหล่งอาหารใช่ไหมฮะ
ครับ
อาหารมีอะไรบ้างครับ
จะมีด้านการประมงก็จะทำการเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาโอ้โหหลายสายพันธุ์
หลายสายพันธุ์ครับส่วนใหญ่จะเน้นปลากินพืช
ครับ ปลากินพืชอ๋อ
เพราะว่าจะเป็นการลดต้นทุนเรื่องอาหาร
ครับแล้วในบ่อนี้มีนอกจากปลาแล้วมีอะไรอีกครับ
จะมีกุ้งฝอยครับ
กุ้งฝอยโอ้มีกุ้งฝอยด้วยเหรอครับ
ใช่มันเกิดเองโดยธรรมชาติ
โอ้โหเกิดเองโดยธรรมชาติ
เมื่อมันมีน้ำ
เหรอฮะ
ก็กุ้งฝอยจะกำเนิด
โอ้เหรอฮะ เลี้ยงปลาทั้งปลูกผักปลูกพืชปลูกผลไม้ครบหมดเนาะแล้วก็
ครับ ครับ ครบหมดครับ
อย่างปลูกเยอะๆอย่างเงี้ยพี่ มีหน่วยงานไหนที่เข้ามาส่งเสริมบ้างไหมครับ
เริ่มต้นก็จะมีหน่วยงานของกศน.
กศน.เข้ามาส่งเสริม
โดยอาจารย์บาง
อาจารย์บาง
จะเข้ามาส่งเสริมให้เป็นศูนย์เรียนรู้ในจุดนี้อาจารย์บางก็ได้พาผมไปศึกษาดูงาน
ครับ ครับ
หลายๆแห่งหลายๆที่ ผมก็มีแนวความคิดในจุดนั้นมาปรับเปลี่ยนจากพื้นที่ทำนา
อืม ครับ
การทำนานั้นจะมีรายได้ปีละ1 ครั้ง
ครับ
ก็ได้มาปรับเปลี่ยนจากพื้นนาเป็นการเลี้ยงปลา ก็จะมีรายได้ทุกวัน
ปรับเปลี่ยนจากพื้นนาเลยใช่ไหมครับ
ครับ
มาเป็นการเลี้ยงปลาทำเป็นบ่อปลาคุณครูกศน.ได้พานักศึกษาหรือว่าชุมชนมาดูงานที่นี่ไหมครับ
มาบ่อยครั้งเลยครับ
มาบ่อยใช่ไหมครับ
ครับผมจะเป็นวิทยากรด้านทำปุ๋ยหมัก
ครับ
ทำสารขับไล่แมลงตอนกิ่งพันธุ์มะนาวให้กับนักศึกษา
อ๋อ
หนึ่งสองสามยกยอ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ดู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 ในป่า
เต็มเลยเนี่ย
ดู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 
อุ้ยเต็มเลยเต็มเลยเนี่ย
โคกหนองนาของพี่เปียกนะครับ ยกโอ้โหน้ำเยอะมากเลยพี่เปียกแล้วน้ำมันล้น
อยากจะถามว่าตรงบริเวณนี้นะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่ แล้วก็มีพันธุ์ปลาอะไรบ้างนะคะ
สำหรับพื้นที่ที่มีน้ำขังอยู่นะครับ พื้นที่ทั้งหมด6 ไร่นะครับ โดยการเลี้ยงปลาก็จะเน้นเรื่องปลากินพืช
ครับรายได้จากแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดลที่นี่เนี่ยเป็น
ครับ
รายได้มีรายได้อะไรบ้างครับ
และถ้าเป็นรายได้จากรายวันก็จะคือการขายกุ้งขายปลาครับ
อ๋อครับเฉลี่ยแล้ววันละเท่าไหร่โดยประมาณ
วันหนึ่งก็เฉลี่ยแล้วในวัน500 บาท
วันละ500 บาทเลยใช่ไหมขายเฉพาะกุ้งฝอยแล้วก็พวกปลาพวกอะไรพวกนี้
ครับ กุ้งฝอย ครับ ปลา รายได้รายเดือนก็จะเกิดจากการเลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูโอ้มีหมูอะไรบ้างครับ
ครับ อันนี้หมูป่าครับ
หมูป่าโอ้กี่เดือนได้ขายครับเนี่ยถ้าเป็นลูกอย่างเงี้ยครับ
ครับ 3 เดือน4 เดือนครับ
อ๋อ3 เดือน 4 เดือนก็ขายได้โอ้เป็นรายได้รายเดือนไปครับ
3-4 ครับ 2-3 หมื่นได้
2-3 หมื่นได้เนาะครับผม
รายปีผมก็ทำนานอกเหนือจากพื้นที่ตรงนี้อีก
อ๋อครับ
30 ไร่
30 ไร่ครับผม
ผลผลิตจากข้าวผมไม่ได้ขายข้าวเปลือกให้พ่อค้าให้เถ้าแก่ให้โรงสีคือผมจะเก็บไว้
แล้วทำยังไงครับ เก็บไว้
เพราะว่าผมมีโรงสีเอาข้าวนั่นแหละแปรรูป
แปรรูป
แล้วก็
เป็นแพ็กเกจ
ถ้าทำนานั้นปีนี้ได้ข้าวอยู่10 เกวียน
10 เกวียน
10 เกวียนก็รายได้อยู่ประมาณ150,000 ถึง 200,000
เหรอครับโอ้เยอะนะครับ 150,000 ถึง
ครับ ครับ
200,000
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาไหล
อืม
หอยเชอรี่
อืม
แล้วก็กบนะคะ
อืม
อันนี้ก็คืออีกแหล่งหนึ่งที่ เป็นทั้งแหล่งอาหารแล้วก็เหลือก็ นำไปขาย
แปลงนี้จะปลูกผักหลายชนิดนะครับจะมีบอนหวาน มีผักกูดผักหนามผักชีล้อมนะครับ จะปลูกแบบ ธรรมชาตินะครับจะไม่มีสารเคมีเพราะว่า แปลงเกษตรแปลงนี้นะครับได้รับมาตรฐาน MOA
ล่องเรือมาหารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริงหนึ่งนา